สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมครั้งนะครับใน DCS World กับโมดูล AH-64D Apache นะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับจะมาสาธิตการใช้ระบบ Auto Tracking นะครับสำหรับ track เป้าหมายที่เคลื่อนที่ได้นะครับสำหรับ ตำแหน่ง CPG หรือตำแหน่ง Gunner ของ Apache นะครับ โอเค เพื่อที่คุณจะใช้ระบบ tracking นะครับ คุณจำเป็นจะต้องตั้งคีย์นะครับ เพราะว่ามันเป็น key command ที่อยู่บน hand grip hand grip ก็คือ ตัวจับที่อยู่ข้างกล้องของเรานี่เองนะครับ สิ่งที่คุณต้องตั้งอันแรกนะครับ ก็คือเป็นhand grip left คำสั่งที่ชื่อว่า IAT แล้วก็ OFS นะครับ IAT ก็คือเป็นปุ่มเหมือน กดแล้วเนี่ย เพื่อทำการ auto tracking เป้าหมายนั้นกล้องจะ ทำการ move นะครับ ตามเป้าหมายนั้นไปด้วยนะครับ คิดง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็คือคล้ายๆการล็อกนะครับ แต่มันไม่ใช่การล็อกนะ มันเป็นแค่การ follow วัตถุเฉยๆ ส่วนปุ่ม off นะครับ OFS เนี่ย offensive เนี่ย ก็คือเป็นปุ่มตรงข้ามกันก็คือยกเลิกนั่นเอง ปุ่มถัดมานะครับที่คุณต้องตั้งนะครับ จะอยู่ right hand grip นะ ก็คือตัว stick ขวามือเรานะครับ คือคำสั่ง MTT นะครับ up และ forward โดยปุ่มสองปุ่มนี้เนี่ยใช้ในการselect target นะครับ ก็คือประมาณว่าเรา track เป้าหมายไว้หลายเป้า แต่เราอยาก คีย์ลัดเนี่ยแบบ ไปจับ 2 จับ 3เนี่ยแล้วก็ใช้ปุ่มพวกนี้แหละนะครับ กดไปเลยนะครับมันจะเร็วกว่า โอเค ทีนี้เราจะมาเริ่มใช้กันนะครับ ก็คุณเลือกตัวแท็นะครับ เลื่อน cursor ไปที่เป้าหมายเรานะ อย่างเช่นข้างหน้านี้เป็นรถถังที่จะสองนะครับ ก็ สักกล้องนึงแหละนะครับ อ่ะ เล็งไว้ อย่างอันนี้มีอยู่หลายคัน เอาเป็นคันแรกก่อนก็แล้วกันนะ คันนี้นะครับ ก็วิธี track เนี่ย คุณจะต้อง manual tracking ก็คือเลื่อนกล้องเนี่ย ตามวัตถุก่อนนะครับ เล็งจุดที่คุณต้องการไว้นะครับอย่างเช่นผมจะเล็ง แถว ป้อมกันแล้วกัน ขึ้นมานิดนึง แอะ ช่างแม่งเอาตรงเนี้ย แล้วก็กดปุ่ม IAT นะครับ ปุ๊บ เห็นว่ามันเนี่ยมัน select target ให้แล้วนะครับ แต่เนี่ยผมไปขยับไง มันก็เลยหลุดใช่ไหม เอาใหม่เล็งไว้ แล้วกด IAT ทีนึง โอเค ถ้ากดทีเดียวแล้วไม่ไปขยับ manual track เนี่ย มันจะตามวัตถุ นะครับเห็นว่ามันตามวัตถุไปเรื่อยๆนะครับ ลักษณะการทำงานมันก็คือกล้องเนี่ย จะคล้ายๆกับการจับ contrast นะครับ จับ object กันเนาะ เล็งวัตถุไว้แล้วมันก็จะ pan ตามนะครับ แล้วในขณะที่มัน pan ตามให้เนี่ยนะ เรายังสามารถเลื่อนกล้องได้ แต่การเลื่อนกล้องในที่นี้เนี่ยนะครับ มันจะต้องเป็นการ ตามวัตถุตัวเดิม หมายความว่า ดูว่าผม track คันที่1ใช่ไหม ผมดันไปทางซ้ายนะครับ มันไม่ยอมไป เห็นไหม เพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ย กล้องอ่ะยังจับคันแรกอยู่นะครับ ถ้าคุณดันมากไป เห็นไหมหลุดไปแล้ว มันจะเป็นอย่างนี้ พูดง่ายก็คือ ถ้าคุณจะล็อกมากกว่า track มากกว่า1คันนะครับ มันจะต้องเป็นวัตถุที่อยู่ ในเลนส์น่ะ ในกล้องอ่ะตัวเดียวกันนะครับ ถ้ามันต่างกันปุ๊บหรือแบบขวาไปซ้ายอย่างเงี้ยจาก40 องศาไปลบ40 องศาเงี้ยอาจไม่ได้นะครับ เพราะเลนส์มันไม่ถึงกล้องมันมองไม่เห็นนะครับ โอเค อันนี้ track ใหม่เนาะ กด1ที่คันที่1นะเป็นรูปเลข1ขึ้น กดที่1คันที่2นะครับ กดที่คันที่3นะ3เป้าละกดที่1ไม่ได้ละ คือมัน track ได้แค่3สูงสุด3เป้านะครับ ถ้ากดทีนึงเนี่ย คุณจะเห็นว่าเป้ามัน slope slave ให้นะครับ คันแรกจะหายไปนะครับ2จะกลายเป็น1แทน เห็นไหม ทีนี้คุณจะถามว่าอย่างในกรณีนี้เนี่ยที่มีต้นไม้บังเนี่ย กล้องมันตามได้ยังไงนะครับ กล้องอ่ะมันตาม โดยการที่ว่าเป็นคอมพิวเตอร์ของเครื่องนะครับคำนวณว่าไอ้วัตถุตัวเนี้ย วิ่งด้วยทิศทาง 90 สมมติ 90 ความเร็ว 10 มันจะต้องไปประมาณไหนนะครับ แล้วมันก็จะดักรอนะครับ ถ้า ถึงเวลาแล้ววัตถุไม่โผล่มาไม่สามารถตรวจจับได้ มันจะยกเลิกเป้านั้นไปให้เองอัตโนมัตินะครับ อย่างเช่นอย่างนี้ กลับมาคันที่1นะ ปุ๊บ ตอนนี้เห็น แต่เดี๋ยวมีกลุ่มต้นไม้จะมองไม่เห็นแล้ว ไม่เห็น แต่มันยังตามอยู่ เพราะมันคาดการณ์ให้นะครับ โอเค ที่ถ้าคนกดปุ่มMTT นะครับ up forward นะครับ กดขึ้นนะครับ มันก็จาก1ไป2ไป3นะครับ กดวนทีเนื้อกลับมา1นะครับ1กลับไป3ก็กด up นะครับ กดย้อนกลับ นี่มันก็จะ select ไปเรื่อยๆ คุณต้องการยกเลิกนะครับ ก็กด offensive นะครับ ยกเลิกใช่ไหม เล็งใหม่ ปึ๊บ นะหลังต้นไม้อาจจะไม่ได้นะครับ มันแท็กไม่ได้ เพราะว่ามันหาวัตถุไม่เจอ ยกเลิกไป ถ้ากดแช่ค้างนะครับ มันก็จะยกเลิกทั้งหมดเลย นี่คือการใช้ทั้งหมดนะครับมีแค่นี้แหละ ทีนี้ ถ้าพื้นที่เนี่ยมันมี object บังอย่างนี้เนาะ จริงๆมันก็มีบังอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เราเล่นเนี่ย มันก็จะ track ลำบากนะ ดังนั้นบางทีเราต้องคาดการณ์นะครับ ว่าวัตถุมันอยู่ทางไหน แล้วใช้ manual track นะครับ ตามเอาเองก็ได้นะ โอเค arm safety arm เรียบร้อยนะครับ วัดระยะ เท่าไหร่เอ่ย อ้าว ไกลเกิน งั้นต้องขยับไปใกล้กว่านี้ โอเค ตอนนี้อยู่ในเป้าหมายแล้วนะครับ เล็ง แล้วก็ rifle นะครับ อันนี้ผมแค่กดตัวยิงเลเซอร์ทิ้งไว้อย่างเดียวนะ ตัว Manual Track หรือการขยับกล้องเนี่ยไม่ได้แตะละปล่อยนะครับ คือถ้าขยับอ่ะ มันก็จะหลุดจากการ Auto Track ไง 6 5 4 3 2 1ตุบเรียบร้อย โอเคเป้าหมายหยุดนะครับ ไปคันที่1แล้วก็ทำการ mark คันใหม่ คันนี้ก็แล้วกัน ไม่ได้นอกกล้องเกินนะครับ ยกเลิกใหม่ track 1 โอเค track 2แล้วก็ track 3ไม่ได้ กล้องไม่ถึง ไม่ไรไม่สำคัญ เอาคันนี้ ก็แล้วกัน แล้วก็ไรเฟิลไป โอเค target hit ยกเลิก ต่อไปขั้นที่1นะครับ เล็งใหม่แล้วก็ไรเฟิลทีนึง โอเค มันก็จะ auto turn ไว้ให้เรื่อยๆนะครับ ซ้ำเอาลั่นไป2ลูกเลย เอาช่างมัน <laughs> โอเคครับ นี่ก็คือทั้งหมดของระบบ IAT นะครับ Image Auto Tracking นะ การ track วัตถุนะครับ มันถ้า track หลายวัตถุ มันจะต้องอยู่ในมุมของเลนส์ตัวเดียวกัน ถ้าอยู่นอกเลนส์นะครับ มันจะไปไม่ได้ อย่างเช่นอย่างนี้ ซ้ายไปขวาเห็นไหมมันไม่ยอมนะครับ ถ้าคุณยังดึงดันดึงไปเรื่อยๆ มันจะหลุดให้เองนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามีวัตถุบังนะครับ มันก็จะคำนวณมาให้ว่าวัตถุตัวนั้นจะไปทางไหนนะครับ แต่ถ้า เลยเวลาแล้ววัตถุไม่มา มันจะยกเลิกให้นะครับ อ่ะ โอเค ก็คลิปนี้จบเพียงนี้ครับไว้เจอคลิปหน้านะครับ